สวัสดีค่ะ Life is happyoilly alone trip คลิปนี้จะพาทุกคนมาที่งาน Gucci Vision ณ ตึก M Glass ศูนย์การค้า Emsphere ชั้น G ค่ะ งานนี้มีมาตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนแล้วนะคะ จะสิ้นสุดวันที่ 21 กรกฎาคมนี้แล้วค่ะ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ 10:30 น.ถึง 2 ทุ่มครึ่งเลยนะคะ ที่สำคัญเข้าชมฟรีด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนเข้าชมก็ต้องทำการลงทะเบียนผ่านทางไลน์แล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะคะ ภายในก็จะมีการจัดแสดงประวัติความเป็นมาของกุชชี่ค่ะ แล้วก็แสดงถึงเรื่องราวของกระเป๋าเครื่องหนังต่างๆนะคะ ตลอดจนกระเป๋ารุ่นแรกๆของกุชชี่ให้เราได้ดูด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องที่รวมกระเป๋ากุชชี่ในรูปแบบหลากหลายสีในห้องกระจกสะท้อนแสงนะคะ อีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนชุดของแบรนด์กุชชี่ค่ะ ซึ่งชุดแต่ละชุดคือชุดที่ดารานักแสดงตัวท็อปของโลกใส่จริงๆเลยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าหุ่น slender มากค่ะ จุดสุดท้ายค่ะก็คือเป็นรวมคอลเลกชันกุชชี่ในแต่ละยุคสมัยแต่ละดีไซเนอร์นะคะจบออกมาแล้วเดินเพลินมากค่ะ